แบบนี้
เหรอ
มันมันตายแล้วมันตายแล้วมันต้องหลุดออกมา
เหรอ
ตายแล้ว
เอาพริกหมดแล้วเหรอลูก
บ้าเลยว้า มัวรัดวายยายยายเจน
อืม
เวย
อืม กินดีๆพัดเอ้ยอย่าเช็ดแต่เสื้อนะเปื้อน
เอ๊ะอีอี อยู่ไปอามามาอ้ามดูไม่โดนระดับอีกแล้ว
อะไรนะ
อ้ามมามาอ้ามดูไม่โดนระดับอีกแล้ว
อ๋อ
วิได้ดิอันเหรอ นี่มันบิ๊
อืมเฮียพัดเก่งป้อนน้องด้วยเด็กก็ทำอะไรนะ ปาร์ตี้ปลากระป๋อง
ปลากระบน ฉันยก
อืม
กระบนหมดแล้ว ก็กินได้
อืม พริกหมดหรือยังในปาก อ่าเดี๋ยวมาม่าป้อนเดี๋ยวมาม่าป้อน อ่าพี่พศเร็วๆ
โอ้ย อะไร มาได้ทำไมเป็นเป็นอะไร
อ๋อพี่พศให้พี่พศป้อนพุ่นเนาะพี่พศพุ่นละอ้าพุ่นเนาะ
โอ้ดูป่า
อ่า
ไม่ได้แล้วมามา
อืม อ้าวพอเปิดกระป๋องเสร็จแล้วก็หิวกันนะครับ นั่งกินคนละจานไปเลยอ่าพริกเดี๋ยวรอนั้นนะของพริกนะ
ขอกินจะจะปลาจะบนได้ไหม
กินตรงนี้ลูกนี่พอเดินมานั่งกินในโต๊ะนี่ลูกมันจะได้ดีนี่มาเก้าอี้นี่เร็วๆมันจะได้ไม่เปื้อน
เออกินไปเลยลูก
เอาเหรอเอาติ๊กแปดรอบเป็นสิบไว้อย่าไป
เอ๊ะ ดบน้ำหน้าบาลผล
อ่าสมน้ำหน้าปลากระป๋องด้วย
ตายแล้ว
มันตายแล้วไงอย่าไปสมน้ำหน้ามันทำไม
เดี๋ยวมาตัดนี้ออกไง
อ๋ออ๋ออ๋ออ่าพริกกิน ว้าว
ดูมาที่มาตัดออก
อ่าช้อนเลยลูกอ่าแทงมาเลย
เดี๋ยวมาตัดนั่งกินบนโต๊ะอย่างนี้
อ่าขึ้นมานั่งกินบนโต๊ะ
เวอร์
อืม อ่ากินเลยแล้ว พี่พอดกับน้องพัด
แล้ว
อ้าวหิวปลากระป๋องแล้ว
ไปเอาช้อนมาสิลูกมา มามาใกล้ๆแล้วนะ